สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็ออกมานาโคกคือเก่าเนาะพี่น้อง
เลื่อยกระทั่ง
บรรยากาศกะหนาวๆ ฮ้อนๆ หนาวๆ ฮ้อนๆ เนาะ จักหน่อยหนาว จักหน่อยฮ้อน ฮ้อนช่วงซัมเมอร์ มื้อนี้เริ่มลมอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมานาคือเก่าเนาะ ออกมาขวัดเตาพี่น้อง ออกมาขวัดถ่าน ออกมานาเก็บถ่านคือเก่าพี่น้อง
ยับนี่ได้เปล่าพี่
อยู่หน้าโคกมัน ใบไม้กำลังเริ่มสิหล่น พี่ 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 มาทางพี่ลูก มาทางพี่ พี่มาทางพี่ มาไว้ลมพัดได้ทางหน้า มา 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 ตอนนี้กำลังเจาะฮูพี่น้อง ทางลง
มาเลย
ทูจาดจาดลงรถนะ เออ
มันบ่เข้ามาแข่งเลย เบิดแล้ว
รอบนี้มีแต่แบบไม้ใหญ่ๆ พี่น้อง ไม้อันนั้นมันเบิดแล้วเด้ ไม้วิกมันเบิดเลย เหลือแต่ไม้ใหญ่ๆ โอ้ น้ำในพายก็บกลงแฮงเติบเลย ปีนี้สิปลาหลายคือปีกายนี่อยู่บ่เนาะ ปีกายนี่ปลาดุกอหลีอหลอ หักโตบ่ใหญ่ โตน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ ฮูกะปูบ่มีบ่แถวทางนั้น หำ ทูญา ทูญา ทูญาไว้ ปีนขึ้นยังนะฮะ ทูญาดู ทูญาดู อะทูญา อะทูญาลูกละ อะทูญา กินยังนะ ปากมือประมาณ อะทูญาไว้ลูกไว้ เออ บ่จับกะอย่า แม่จับให้นี่ อะดีญาติอะดีฮะ โอ้ย
พอน พอน พอน
พอน พอน พอน เร็วๆ เร็วๆ พอน พอน
พอน ไว้สิให้ขนมนี่
สายเก็บถ่าน สายเก็บถ่าน หาเก็บถ่านอีกแล้วมื้อนี้บ๊อบบี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อย่ามา อย่ามาลูก ขี้ฝุ่นนะ
เข้าทางนี้
เปิดทางเข้าปากถ้ำ มดแดงก็ยังบ่มีไข่พี่น้องเอ้ย นี่ๆ ฮังริตุยอยู่ บ่มีไข่ มีแต่ฮังฮ้าง เข้าสู่ฤดูหน้าแล้งแล้วเด้อบัดนี้ หาแหย่ไข่มดแดงเด้อบัดนี้ แม่ แม่ โอ้ย อย่านะจิน โอ้ย
ไปทางใดดี
จักหน่อยมันจะลงนี่ค่ะ คือมื้อนะฮะ ຢ່າຊະ ຢ່າເຮັດອ້າຍຊິ ອ້າຍຊິມາເກັບຖ່ານຊິ.
ເລີຍ ໃສ່ບໍ່ ອັນນັ້ນ ຜ້າປິດປາກ.
ຫຍັບມາພີ້ບັກຫຳ ຫຍັບມາພີ້ ຫຍັບມາພີ້ລູກ. ນ້າບ່າວເກັບຖ່ານອອກມາພີ້ ມາພີ້ ມາໄວ້ ມັນຄວັນກຸ້ມໆຢູ່ ພໍດີຈັ່ງເກັບ.
ໄດ້ບໍ່ຫົກສອບ?
ປໍ ໄປ ໄປ ຜູ້ໄປ ຜູ້ໄປເບິ່ງ ຜູ້ໄປ.
ໄດ້ບໍ່ຫົກສອບ? ບໍ່ ເບິດຫຼາຍເນາະ. ໂຍເຊວ
ໂບບຈົນເບິດເນາະ ເຫຼືອໜ້ອຍດຽວ. ຄົນດຸມາເກັບຖ່ານອີກແລ້ວ. ໂອ້ <laughs> ສົ່ງກໍຍ່ຽວໃສ່ <laughs> ແມ່ກໍລືມມາສົ່ງມາໃຫ້. ຫຳ ຫຳ ຫຳມາ ບໍ່ສົນ. <laughs> ເກັບຖ່ານ.
ເກັບໃສ່ ເກັບໃສ່.
ຄົນພີ່ຊ້າງມາດຸແທ້.
ຖ່ານແລ້ວໄໝ?
ເກັບຊະນຳ.
ຈະໄດ້ມາແຂງເອົາເດີ. ຖ່ານມັນ ກາບມັນນີ້ ນີ້
ຮະ ມັນກໍຮູ້ຈັກເປົາ ມັນຍາວໂພດ ມັນກໍເຄາະ. <laughs> ເອີ ຍາວໂພດຮະ. ດຸອີ່ຫຼີ ໃຜໄດ້ຊິໄດ້ເຮັດຜົວນີ້ເນາະ.
<laughs>
ເອີ ຖິ້ມກາຍຮອດຄຸເຮີ້ຍ. ໃຜເດ້ຊິໄດ້ເຮັດຜົວເນາະ.
ໃຜເດ້ຊິເອົາຄົນທີ່ໃຫ້ເກັ່ງ.
ເຮີ້ຍລະ
ໃຜຊິໃຫ້ເກັ່ງ?
ຖ້າເຊົາໄຫ້ແລ້ວຊິລູກ. ເອີ ມັນຍາວໂພດ. <laughs> ເອີ ພຸ້ນ ຖິ້ມກາຍຮອດຄຸ. ພຸ້ນ ຖິ້ມແຮງແທ້ເຮີ້ຍ ກາຍຮອດຄຸ. ແມ່ ເອີ
ເອົາລົງເລີຍ.
ເອີ.
ไม่เสียบ <laughs> ส่งเขาใส่
เอาลูกอ่ะนั่งนี่อ่ะเบิ้งเบิ้งแม่ปูให้มา เบิ้งแม่ปูให้นี่ลุกลุกเออ
ช่วงก็ถือมาตัวเดียวเหี่ยวใช่ซะ <laughs> เก็บใส่ลูกเก็บใส่ ไม่ทางดากบ่เออ คือหมุนค่ะกระเป๋าอันนี้
ฮะ
ขอยังคือหมุนแท้
นี่ไปขอใหม่
เก็บใส่ลูก เก็บใส่ลูก
อายุเซล ใส่หินเบิดครับ จำเด้อ
โยกจุอยู่เลยเลย เบิดตี
จุเห็นแล้วใช่
ว่าเพื่อนว่าจุมันอยู่เลยเลยเบิดตี
เอานี่อ่ะ เก็บอ่ะ
ไว้
เก็บใส่ลูก
เก็บได้เลย
เก็บใส่คู่เก็บใส่
สบายดีทุกวันมีมันแจ่ว
พักเอาผิด
ทางก็แตก
ควันได้ถูกคนไปอยู่ขนาด
เก็บถ่านแล้วแหละพี่น้องมากินส้มบัดนี้ บังไว้นะกลัว นั่งลงนั่งลงเอามาไว้สิเอาให้อ่ะ ส่งเปียกนี่เอามาโซ่องเองได้ มาพี่น้องกินส้มมะกะทัน ที่จะวางใส่ตัวนี้ก็ได้สนุกเอา จะวางใส่ตัวนี้เด้อ เก็บถ่านแล้วแล้ว ได้10ปลายสอบบ่สักสอบ 2 4 6 8 10 11 12 13 14 15 15สอบ โอ้ยปิดบังไว้แน่ลูกละ เก็บมักทัน <coughs> หน้าตายังดำพี่น้องถ้าเมื่ออาบน้ำบัดเดียวเนาะ เบิ่งมือก็เลยอี้พอ สิหาความงามมาแต่ซ้ายพี่น้องมันบ่งามเลยเบิ่งดัง <laughs> สามีแพนด้า <laughs> ลูกก้อยแห้งคัก กินส้มพี่น้องมาเด้อ กับแจ่ว
แม่นที่นี่เลย
ขนอ ชั่วกับแจ่ว มุมคักเลย ดึงขึ้นบกไว้บัง ไอ้บ่มีส่งไอ้เปียก เอ้ยอย่าไปหันดากมาใส่ <laughs> มันหัดบ่ นั่งลงแบบนี้นั่งลง จะแก้ก็เห็นจะนั่งลง นั่งลงเบิ่งมือแม่ก็งามงาม
แก๊สบ่ เอาปืนก็อันหนึ่ง
ลืมเอากระชอบเหียนนะมาเนาะ
เรียบร้อยทีมงานเก็บผ่านแล้วเรียบร้อย
ดาก หมูเห็นดาก
หน้าลิง เออแห่งกองชัย หัวเห็ดเปียก
<laughs> หน้าแม่ให้งาม
คนคือว่างามบ่งาม
หมูเห็นดากนะ
เบิ้ง
ก็ลูกดาก
จะเอากระสอบไปใส่ขี้มุ่น
นั่งลง
เมียนว่า หลังไผ่
มาเด้อสะพี่น้องกินส้มสะควักเอานี่นี่นี่ควักเอาลูกควักเอา กินส้มเด้อสะว่าบ่เป็นก็ได้ คน2 ปีว่าบ่เป็น ยิ้มนะแม่จิ้น ปานนาวา หมูเก็บเจ้าชิยิบ หมูเก็บแล้วยังไม่ยิบอยู่
ใช่ไหมอ๋อมีผม
ยิบไหม แล้วแต่เช้า เมื่อแต่เช้า
มีแต่เนื้อ เหนียว
ยิบแล้วละเมื่อ อีพ่อยังชิลงเตาอีกค่ะ ถือเข่ามากินน้ำเนี่ย ยำคำ เรื่องหิว หมากกะทันก็เนื้อหลายหลาย อ้าว เปาเป็นคนหยิบอันนี้ พักผ่อน
ส่วนเฮาอยากนอนอยู่เลย
ส่วนเฮาก็นอน หลังจากที่เก็บถ่านขึ้นเบิดแล้วก็เอาลงใหม่อีกพี่น้องบัดนี้ ตัดเพื่อสิได้แต่ละเทื่อ <laughs> บัดลงเทื่อหนึ่งสองเทื่อเบิด ไม้ก็ได้ เนี่ยเหลือไปหลายนี่ คะโลคะเล กำลังสิเต็ม ใกล้จะเต็มแล้ว ต้องค่อยซ้อนเข้าเนาะพี่น้อง คันซั่นน่ะ มันสิได้ถ่านน้อย มันสิบ่เต็มเตา มันบ่คือเฮาลงทำอิดเด้ เฮาใส่เต็มแล้วเฮาจั่งอัน เขาฮ้องหยังแล้วลืมเลย จั่งก่อดินถม
เออ เจือดลงเบิด
เพื่อสิเต็มนี่ก็เบิดหลายอยู่ดอก
ตุ้ย ตุ้ย ดู ดังคือดังหมา
คันได้แต่ไม้ใหญ่ๆ สิลงโอ้ยคัก แต่ก็ต้องได้ไม้น้อยซ้อนนำ
ไปแดดไป ไปเข้าร่มไป
แดดได้ แดดได้แล้วนี่เฮาก็เมือกันแล้วพี่น้อง ลุกแล้วแล้วก็กลับเนาะ โอ้ย พากันยืนตากแดดหั่นแหละ อยู่ฮ่ม ไป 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 ตอนนี้เตรียมถ่านขึ้นรถเนาะพี่น้อง
ยังแต่ถาดดำมันน่ะ ป้าคู่ข่อยเด้
เตาหาอบเรียบร้อยจนจูดเลยพี่น้อง
เอาก้อนเนี่ยว่ะ
ผู้นี้ก็อยากขึ้นรถก็เพราะผู้อยากขึ้นรถ
โอ้ย